ยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง Automotive Pro Pedia ช่องที่เราจะพาคุณไปสำรวจโลกแห่ง ยนตรกรรม และพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ จากทั่วทุกมุมโลกอย่างละเอียดวันนี้เราจะมาพูดถึงชื่อที่หลายคนรู้จักกันดีในเรื่องของความแข็งแกร่ง ความทนทาน และสมรรถนะระดับตำนานนั่นก็คือนิสสันนาวาร่าแต่ในปี 2026 นี้นิสสันได้ยกระดับไปอีกขั้น กับการเปิดตัวนิสสันนาวาร่า SUV 2026 รถ SUV รุ่นใหม่ ที่พัฒนาให้เหนือกว่ารุ่นกระบะเดิม ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และความหรูหราไปจนถึงสมรรถนะที่พร้อมลุยทุกเส้นทางวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักทุกจุดเด่นของรถคันนี้แบบละเอียด นิสสันนาวาร่า SUV 2026 คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของนิสสันที่นำความแข็งแกร่ง จากรุ่นกระบะมาผสมผสานกับความสะดวกสบาย และความหรูหราของรถ SUV เต็มรูปแบบนิสสันยังคงยึดแนวคิดการสร้างรถที่สามารถใช้งานได้ทั้งในเมือง และเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ และนาวาร่า SUV รุ่นใหม่นี้ก็ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบตามแนวคิดนั้นรถ รุ่นนี้ใช้โครงสร้างแชสซีแบบขั้นบันไดที่แข็งแรง ซึ่งเป็นพื้นฐานเดียวกับรุ่นกระบะทำให้มั่นใจได้ในความทนทาน และยังมอบประสบการณ์ขับขี่ที่นุ่มนวลและหรูหรามากขึ้น เมื่อมองภายนอกนิสสันนาวาร่า SUV 2026 โดดเด่น ด้วยดีไซน์ที่ดุดัน และทรงพลังด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า VMOTION ดีไซน์ใหม่ของนิสสันไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟกลางวัน DRL ที่เพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่คมชัดบ่งบอกถึงความแข็งแรงและสมรรถนะส่วนด้านข้างดูบึกบึนด้วยซุ้มล้อที่ขยายออก ground clearance ที่สูง และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเสริมลุคออฟโรดด้านท้ายตกแต่งอย่างลงตัวด้วยไฟท้ายเลดและดีไซน์ที่ดูทันสมัยแบบ SUV ระดับพรีเมียม ขุมพลังของ นาวาร่า SUV 2026 มีให้เลือกหลายแบบ โดยรุ่นยอดนิยม จะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.3 ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังประมาณ 210 แรงม้า และแรงบิด 500 นิวตันเมตร เครื่องยนต์รุ่นนี้ได้รับการพิสูจน์แล้ว ในรุ่นกระบะนาวาร่าว่าทนทาน และให้สมรรถนะยอดเยี่ยมนอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่านิสสันเตรียมเปิดตัวรุ่นไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid เพื่อเพิ่มความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสียระบบเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะของนิสสันที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ตามสภาพถนนได้เช่นโหมดโคลนโหมดหิมะหรือโหม ดหินทำให้รถรุ่นนี้พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารของนิสสันนาวาร่า SUV 2026 ถูกออกแบบใหม่ ทั้งหมดเน้นความหรูหรา และความสะดวกสบายวัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ผสมกับหนังแท้ และอลูมิเนียมตกแต่งอย่างมีระดับแผงคอนโซลกลางมา พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 12 นิ้ว พร้อมระบบ Nissan Connect รองรับ Apple CarPlay Android Auto และสั่งงานด้วยเสียงนอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่ขนาด 10 นิ้วแบบดิจิทัล ที่ให้ข้อมูลครบถ้วนและชัดเจน ระบบแสง Ambient Light รอบห้องโดยสารระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซนเครื่องชาร์จไร้สาย และเครื่องเสียงพรีเมียมโบซ่า งบบรรยากาศการขับขี่ที่หรูหราเหนือระดับ ในส่วนของพื้นที่ห้องโดยสาร นาวาร่า SUV 2026 มีที่นั่งทั้งหมด 7 ที่นั่ง พร้อมการจัดเรียงที่ยืดหยุ่น เบาะแถว 2 และ 3 สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบช่วงล่างใหม่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนขรุขระ และระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารที่ดีขึ้น ช่วยให้การเดินทางไกลสบายและเงียบยิ่งขึ้น เรื่องความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นของ นาวาร่า SUV 2026 เพราะมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงภายใต้แนวคิดนิสสัน Intelligent Mobility เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้า